โอ้มาแล้วมาแล้วขบวนแห่ พี่ขวัญเมืองนะคะพี่ขวัญเมือง ไปแล้วไปแล้วโอ้ ไปตั้งอยู่มองได้ สิไปตั้งอยู่ไสอยู่วัดสิ โอ้ ขวัญเมืองอย่างหล่อเลยนะคะ โอ้คุณยายคุณยายพลอยแก้วนะคะอยู่ในรถนะคะเครื่องเสียง นี่อยู่ในรถนี้นะคะนี่ สวัสดีค่ะ เฮ้ยคุณยายพลอยแก้วค่ะ เพื่อน เออใจรักมากนะคะคุณยาย ไปแล้วไปแล้วผ่านหน้าบ้านนะคะ นี่ก็เป็นเอ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ โอ้คุณแม่ไอระดาเพิ่นนั่งเฝ้ารถเลยพุ่น เฝ้ากองเลยค่ะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะโอ้หนุ่มใหญ่หนุ่มหล่อโชว์ก่อนเพื่อนเลยนะคะวันนี้ เพื่อนลูกๆหลานๆค่ะพอท่องมา
คุยกันแล้วครับลุงกับแต่คุยกันแล้วกับเหลือแล้ว
โอ้เตะขี้ดินไงตวนไงตวน
เอาเริ่มทำงานแล้วนะครับ
ง่ายอ้วนออกไปไว้ใกล้ใกล้พี่ปีนะคะคุณ
คุยกันแล้วครับทุกคนคุยกันแล้ว รู้กันแค่สองคนครับไม่ใช่รู้กันแค่สองคนนะครับรู้กันทั่วโลก เฮ้ยอาหยอดตะกร้ารวมอะไรครับ เอาตะกร้าไม่เลยตะกร้าตะกร้า
โอ้จะจะเป่าแคนด้วย พ่อทองมหาเสน่ห์
ตอนนี้ก นะครับเก้านาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ เอาเป็นว่าพ่อทองนะครับ อ่าเต้นรำอยู่นี้นะครับขอเวลาอีก ห้านาทีนะครับแต่เก้าโมง สามสิบห้านาที มาเลย
เนี่ย ต้องมีองครักษ์เฝ้านะคะบ่ซั่นเดี๋ยวสิสักลายให้พี่ ว่าไงอ้วนเอ๋ย เห็นบ่ท้องเต้นบ่ผุนอยากเต้นให้เขาบ่ผุน ฮะ อันนี้ก็หันตะลังให้น้อง พี่ปียับมาแน่พี่ปีอยากหยอกแล้วอยากหยอกแล้ว
ค่ะ
สวัสดีจ้า อย่าถอยกลับไปหาน้อง
อ่าแล้วจ้าของคุณธนานุชอ่านแล้วจ้า แล้วของคุณธนานุชด้วย
ค่อยส่งมัดไง
ค่อยค่อยค่อยสองมัดอ่านแล้วจ้า
แม่อัน
มาจ้า เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับปีใหม่นะครับครอบครัวของพ่อเสมแม่สมเนาะ
แม่อัน อย่าเจ้า
อาหยอดตะกร้าให้กับปีใหม่นะครับครอบครัวของพ่อเสมแม่สมเนาะ ช่วยกันครับคนละมัดสองมัดนะครับมัดก่อนให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่สมพ่อเสม
แม่สมยานยา
ให้มันเลยอยู่แถวอ้อยนะครับ เอฟ ซี ขอให้ได้ย่าเราหมดก่อนนะครับเราก็จะได้ไปไปช่วยกันเลยนะครับ จากคุณพี่ทิชาภานะครับให้สองร้อยคะแนนจ้า จากคุณพี่กรุณาให้อีกสองร้อยคะแนนจ้า เอาปีปีสุขครับปีปี จากคุณป้าอำไพให้อีกสองร้อยคะแนนจ้า จากคุณเจสอนให้อีกสองร้อยคะแนนจ้า อ่ะพี่ปีสู้ๆพี่ปี เหลืออีกแค่สองนาทีนะครับเหลืออีกแค่สองนาทีพี่ปีสู้เขา เหลืออีกหนึ่งนาทีครับเหลืออีกหนึ่งนาทีจ้า เฮ้ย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  หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาของคุณแล้วครับ